สวัสดีครับ เป้รถตู้มือสองของเพชรยนต์นะครับ ขายรถตู้เดิมๆรถหน้ายาวแบบนี้เข้ามาทั้งหมดเนี่ยหกคันนะครับหกคันไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลนะครับปียี่สิบนะครับหนึ่งคันนะครับคันที่คันที่สองเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับหนึ่งคันนะครับคันสีบอลอีกหนึ่งคัน และก็คันนี้ครับคันนี้ไมล์ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับราคาเท่ากันหมดนะมาก่อนเลือกก่อนได้ก่อนครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ เดิมๆคุ้มๆนะครับจัดได้นะครับ ดาวเนี่ยประมาณ สองแสนนะครับแสนถึง สองแสนนะก็โทรหาเป้ได้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้หลังคาสูงหน้ายาวครับตัวใหม่หน้าใหม่ยอดนิยมแบบนี้ได้ปียี่สิบรถสี่ปีครับคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ครับ รถเดิมรับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีกับสีเล่มมีให้พร้อมโอนครับ สภาพสวยสภาพงามรถตู้มือสองโทรหาเป้เลยนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับธนชาติ เกียรตินาคินกรุงศรีนะครับจะจดป้ายลงป้ายเหลืองได้หมดนะครับ ได้หมดเลยนะครับจดป้ายลงป้ายเหลืองนะครับรถเดิมเป็นป้ายฟ้านะครับเอาวิ่งบุคคลก็ได้นะครับวิ่งสาธารณะก็ได้นะครับแต่ต้องบอกชัดเจนนะจุดประสงค์นะครับ รายได้นะต้องเป็นสองเท่าของค่างวดนะครับคันนี้มันผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับ พอประมาณสองหมื่นนะเพราะมันหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเนาะก็รถเดิมๆไม่น้อยครับเดี๋ยวมาดูกันสภาพสวยกริบเลยคันนี้นะครับไฟหน้านะครับเดิมๆ multi-reflector ครับก็สเปคป้ายแดงนะครับสภาพกริบแบบนี้นะครับ ทะเบียนสี่หกสี่สามครับรถเดิมนะครับกระจงกระจังหน้าเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามสภาพเดิมระบายอากาศอย่างดีไฟตัดหมอกติดมาให้ครบแล้ว body part เดิมทั้งหมดนะครับ รถสวยพร้อมใช้กระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับต่อให้ครบครบนะครับต่อให้ครบครบกล้องบันทึกหน้าก็มีให้พร้อมๆนะครับ กล้องบันทึกหน้ามีให้พร้อมกระจกด้านหน้าของเดิมจากศูนย์นะครับนี่กระจกของเดิมโตโยต้าครับส่วนแม็กยางนะครับสภาพยังใหม่ยังกริบนะครับ แม็กนะครับเป็นล้อกระทะฝาครอบอลลอยแล้วก็ตัวยางยังใหม่กริบเลยนะครับ ยางใหม่นะครับสภาพเดิมกระจกมองข้างเป็นตัวกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าพับไฟฟ้านี่ครับของเดิมจากศูนย์นะครับ ก็เป้ขายรถตู้เนาะเป้บอกเลยว่าทุกคันเนี่ยลอง test ได้ลองขับได้นะครับก็เป็นช่างอยู่แล้วนะครับดูรถให้ลูกค้าได้เลยไม่ต้องจ้างช่างมานะครับ สภาพสวยงามแบบนี้ครับกระจกด้านหน้าสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวครับ <coughs> ขออภัยครับอ่ะ จอ Android ติดมาให้แล้วนะครับเป็นของ Alpha นะครับ Alpha Acoustic นะครับ แอร์ทุกอย่างเย็นปกติทุกอย่างนะเบาะเปลี่ยนใหม่แล้วจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยโครงสร้างนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ สภาพสวยงามนะครับนี่แบตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้ครับ อ่า ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวแกะใส่ยากนะครับก็เดิมๆนะครับ สนใจโทรบอกเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับกล้องหน้ามีแล้วนะครับอยากได้เซ็นเซอร์ถอยบอกไปได้ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเปิดฝาเปิดฝาประตูให้ดูเลยอ่ะเดิมๆครับเบาะสามแถวนะครับเบาะหนังหมอนใหญ่นะนั่งนุ่มสบายนะครับบรรทุกบรรทุกได้เลยนะครับขึ้นมายืนได้เลยเป้สูงร้อยแปดสิบเนี่ยก็บอกเลยว่าแทบไม่ต้องก้มเลยนะก้มนิดเดียวนะครับ ก้มนิดเดียวเท่านั้นนะครับสภาพสวยงามหลังคูหลังคาสูงโปร่ง รถเดิมสะอาดสะอ้านนะครับถุงซีลหุ้มดูเลยครับยังอยู่เลยนะ คันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับคันอื่นไมล์แปดหมื่นไมล์เก้าหมื่นไมล์เจ็ดหมื่นคันนี้ไมล์สามหมื่นเองนะครับน้อยนะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สภาพสวยเดิมแอร์แบ็กมีให้ครบครบนะครับถังดับเพลิงมีให้พร้อมๆกระจกรอบคันสภาพเดิมเลยนะครับ แล้วดูนะผมดูครับให้ดูตรงนี้นะครับรถมือสองเห็นไหมครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมนะครับ ตรงนี้ไฟขอทางไอ้ไฟตรงทางเท้าก็ใช้ได้ปกติทุกอย่าง นะครับประแจแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่นี่นะ อ่าครบเครื่องนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องนะคันนี้ ขออภัยนะครับ อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันครับ เดิมๆนะครับกระจกสไลด์ได้ปกติกระจกเดิมทั้งลำนะครับมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะซึ่งบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับกล้องหลังมีให้แล้วพร้อมๆนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับดูว่าเอ้ยฝาท้ายมันเดิมหรือเปล่านะครับเปิดดูเลยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีๆมีพื้นที่ให้ถ่ายรถตู้มันรถใหญ่เนาะถ่ายยากนะครับ ต้องถ่ายรีวิวให้ดูแบบนี้นะครับลูกค้าจะได้แบบเอ้ยได้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ จะได้มั่นใจว่ารถที่ไปขายมันเดิมจริงๆนะครับเนี่ยตะเข็บนะรอยพับซีลเดิมนะครับเนี่ยซีลเดิมเป็นแบบนี้ นะครับ ซีลเดิมสภาพสวยตะคงตะเข็บเดิม นะครับ ตะคงตะเข็บเดิม นะครับนี่ตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมทั้งหมด นะครับ สภาพสวยงามนะครับก็ คันนี้น่าจะน่าจะนะครับบอกเลยนะมีถอย ไปวงไปเบียดกำแพงแน่นอนนะครับนี่มีแตกนะอันนี้บอกเดี๋ยวแกะให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ไฟท้ายของเดิมนะครับของเดิมนะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตัวไขล้อไหลเนาะพื้นเดิมด้วยนะครับนี่พื้นก็พื้นเดิมนะครับ สภาพแน่นเปี้ยเลยนะครับสวยงาม ท่อเดิมช่วงล่างนะครับด้านยางอะไหล่รถตู้อยู่ด้านใต้นะอ่ะอยู่ด้านใต้สภาพเดิมครับ ตะเข็บรอยต่อเม็ดอาร์คต้องชัดต้องคมแบบนี้ครับนี่เม็ดอาร์คเห็นไหม นะครับดูนะเม็ดอาร์คทุกเม็ดครับต้องเดิมแบบนี้กระจกรอบคันสันคมชัดเจนนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะ แป้นเบรกยังใหม่กริบนะครับนี่แป้นเบรกใหม่กริบเลยเห็นไหม สภาพสวยเดิมเปิดฝาหน้าเครื่องไว้กระจกได้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วม่านติดมาให้ครบนะครับม่านติดให้ครบแล้วนะ สวยเลยนะครับลูกค้าประหยัดไปแล้วก็เป็นแสนแล้วเป็นหมื่นหลายหมื่นแล้วนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับมาดูกันต่อครับ คันนี้นะครับมีจอให้เห็นไหมครับจอครบบลูทูธบลูทูธมีไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ ที่แรกไปจะถ่ายคันนู้นเนาะนู่นจะถ่ายคันนู้นแต่ลืมว่าคันนี้มันมันเข้ามาแล้วนะครับไมล์สามหมื่นเจ๊จะถ่ายไมล์เจ็ดเจ็ดแปดหมื่นคันนี้ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไมล์สามหมื่นเจ็ดอ่าเดิมเดิมไหนเข้าเกียร์ถอยสิ มีกล้องไหม ไม่มีเนาะกล้องนะครับจะเป็นกล้องที่นะครับจะต้องติดเพิ่มนะครับติดติดตรงนี้นะนี่ตรงนี้ แล้วกล้องหน้ามีให้นะกล้องหน้ามีให้ครับเดี๋ยวลอง test ให้เลยนะครับเดี๋ยวแถมกล้องหน้าให้นะครับ เดี๋ยวไปแถมกล้องหน้าให้นะครับนี่กล้องหน้าแถมให้หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับใช้งานได้ปกตินะกล้องบันทึกหน้ามีให้พร้อมๆนะครับ วิทยุวิทยุบลูทูธบลูทูธมีครบพร้อมไหม อ่าเป็นไงเครื่องเสียง ครบพร้อมนะครับ โอเคแจมครับแจมเลย ปิดก่อน โอเคเดิมครับสวยงาม อ่าไปดูห้องเครื่องกัน ไปไปดูห้องเครื่องครับเปิดฝากระโปรงหน้าดูเลยครับสตาร์ทแบบนี้ให้ดู สดๆนะครับสตาร์ทแล้วดูเลยนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ Toyota Auto World นะครับนี่รถตู้นะเดิมนะครับฝาเดิมซีลเดิมครับหัวน็อตไม่ขยับไม่แกะไม่ไขเดิมๆครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับปียี่สิบเดือนกุมภานี่ครับแผ่นเพจต้องครบแบบนี้นะครับเดิมนะครับแก้มเดิมซีลเดิมนะครับสภาพสวยงาม นะครับ เครื่องทำงานปกติเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่องเนี่ยโคตรทนอยู่แล้วของกระบะตัวนี้นะไอ้เครื่องมาจากกระบะนะครับ เครื่องตัวเดียวกันกับพวก Fortuner Revo นะครับตัวเดียวกันเลยสภาพสวยงามนะครับซีลเดิมสภาพสวยนะครับหนึ่งเดิมของของน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้ครับ สนใจนะครับโทรหาไปได้เลยคันนี้ หน้ายาวสีบรอนซ์เงินมีสามคันนะครับแล้วก็สีขาวคันนู้นหนึ่งคันนะครับ ไม่น้อยทั้งนั้นนะครับสภาพสวยแบบนี้ทุกคันเลยนะครับ อยากได้รถตู้ไว้ใช้ได้ยาวหน้าสั้นเป้มีครบหมดนะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรถตู้เกียร์โต้เกียร์แมนนวลมีครบหมดนะครับถ้าเกียร์โต้เนี่ยบอลเก้าแสนกว่าบาทเป้มีให้ครับสนใจโทรได้เลยวันนี้ขอตัวนะครับฝากไปฝากไว้ด้วยนะรถตู้สวยแบบนี้นะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ